ถึงถึง หอมกลิ่นส้มมะขามเปียกครับ อื้อหือ อืม ปลาขะแยงก็แซ่บ สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ย เปิดคลิปมายามใดก็คันหัวก็งอก <laughs> พอดีไปลุยมายังบ่ได้สระผมมื้อนี้ยังบ่ได้อาบน้ำครับ เอ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ แซบเสยofficial กลับมาอีกแล้ว มื้อนี้เฮา เฮ็ดเมนูบ้านๆครับ พอดีได้วัตถุดิบมาเหิงแล้วล่ะบ่มีเวลาได้เฮ็ดสักเทื่อ <laughs> มีแต่แนว <laughs> เฮาได้ปลาขะแยงครับ ปลาขะแยง ถ้วยบักใหญ่เลยเฮ็ดครัวเรียบร้อยแล้วครับ มีปลาขะแยง มีไข่มด พอดีได้เห็ด เจ้าสำนักเพิ่นเฮ็ดโรงเห็ดไว้พร้อมมื้อนี้เนี่ย ครับ เห็ดขอนขาว เห็ดบด บ้านผมเอิ้นเห็ดบด เห็ดขอนขาวครับ ก็เลยมื้อนี้เฮาสิมาแกงปลาขะแยงใส่ไข่มดใส่เห็ด สูตรฮ้อนๆกินแซ่บๆเมนูพื้นบ้าน เมนูอีสาน เมนูบ้านเฮาใส่อ่าผักอีตู่หอมๆผักผัก อ่า แม่นหยังวะใบแมงลัก บ้านผมเอิ้นอีตู่ ครับ ใส่ใบอีตู่หอมๆครับมื้อนี้สูตรแซ่บๆก่อนเริ่มลงมือกันครับพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดเทื่อเดียวพอ ถ้ากดซ้ำมันสิออก <laughs> มันมีมันมีซับนึงกดเข้ากดออกอยู่ผมก็เลยแปลกใจไม่หยังนอว่าเอากดเทื่อเดียวพอครับพี่น้อง กดแล้วก็บ่ต้องกดอีกครับ <laughs> มันสิได้บ่เหี้ยนะครับอ่ะไปลงมือนำกันครับ เตรียมทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วก็เฮาไปแกงนำกันเลยครับพี่น้อง จานครับต้องมีนี่เลยครับ ข้าวเบือข้าวม่าตำใส่พริกใส่เกลือครับ ที่ที่เห็ดแนวนี้คือถ้าถ้าอีสานอีหลีเนี่ยเขาสิล้างครกใส่แบบนี้เลยครับพี่น้องก็เลยบ่ตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง นี่ครับ เขาสิเฮ็ดแบบนี้เลย แล้วก็เทใส่หม้อครับ ตั้งให้เดือดสักน้อยจะเอาปลาลงมันจะได้บ่คาวอยากให้น้ำมันร้อนก่อนจะเอาปลาขะแยงลงครับ ครับหลังจากใส่เครื่องครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด มะขามเปียกเห็ดส้มครับ หอมดงหอมแดงโอ้ยยุงกัดยุงกัด เฮาก็เปิดไฟ เปิดไฟคนคนคนจักน้อยครับเพราะว่าย่านข้าวเบือที่ตำมันติดก้นหม้อครับพี่น้อง ครับ สีสันก็สีงามประมาณนี้ครับ ถ้าแกงอีสานบ้านเฮานี่แกงใส่น้ำปลาแดก แกงใส่ปลาแดกได้ครับ คู่มื้อนี่ก็ได้ปลาแดกขวดแล้วล่ะ คนจักน้อยครับ บ่ให้เข้ามาเข้าเบื่อที่มันยังบ่นะครับ นอนก้นหม้อมันสิบ่ไหม้หม้อครับ ถ้าน้ำฮ้อนจะเอาปลาลงมันจะบ่คาวแล้วพี่น้อง นี่เป็นเคล็ดลับเลย เป็นสูตรเลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดเฮาก็ใส่ปลาครับ ใส่ปลา หยิบใส่ดีกว่า อย่างน้อยถ้าหยิบใส่ก็ น้ำเลือดน้ำเนาะน้ำข้าวปลามันสิได้บ่ ก้นถ้วยมันสิได้บ่ลงไปน้ำหลายนะครับ ก็ซอยได้ระดับนึง เทคนิคอีกอย่างคืออย่าคนดุนะครับ เพราะปลามันสิแตก มันสิมุ่นครับ มันสิบ่งาม มันสิบ่เป็นโตนะ ว่าปลาเริ่มสุก ครับ ปลาเริ่มขาว เฮาก็ใส่เห็ด เพราะเห็ดนี่สิเป็นตัวสุก สุกยากกว่าไข่มดจักน้อยก็เลยใส่เห็ดก่อนครับบัดนี้ อย่าคนแห้งนะครับ ปลาสิมุ่น พอปลาเริ่มสุกแล้ว ถ้าน้ำมันเหนียวเกินก็เพิ่มน้ำได้สักน้อยนะครับ พี่น้องเพิ่มน้ำได้ เพราะว่าเรายังบ่ได้ปรุงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้ามันเหนียวโพดก็ โอ้ย ปลาเริ่มสุกคัก เห็ดเริ่มสุกเฮาใส่สุดท้ายครับ ไข่มด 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 ไอเทมสำคัญเลยครับพี่น้องนะ ไข่มด โอ้ย ครบสูตร ครบสูตร อ๋อ นี่แหละครับ เมนูบ้านๆ เอาครับ ถ้าอ้อมให้สุกอีกจังน้อยครับ แล้วเราก็ใส่ผัก เครื่องปรุงรสก็ตามมักเลยครับ อ่า เกลือ น้ำปลา ผงนัว ขาดบ่ได้น้ำปลาแดกครับ อ่า มักเค็มก็ใส่เค็มครับ แต่ว่ารสอาหารอีสานก็สิออก ออกเค็มนัวอยู่แล้วครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ใส่ผักลงไป หอมผักชีผักอีตู่ครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็ ปิดไฟ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย หอมผักอีตู่คักขนาดพุ่นนะ คักพี่น้องเอ้ย แกงปลาแขยง ใส่เห็ด ใส่ไข่มดครับพุ่นนะ โอ้ย ไป ท่านผู้ชม ขอเวลาจัดจานสักน้อยครับ แล้วก็ไปกินน้ำกันครับพี่น้องบัดนี้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วมาพร้อมเสียงจักจั่นเลยโอ้ยจักจั่นยามแรงฮ้องเสียงจักจั่นในหลังเฮือนป๋าแจ๊คเลยครับ เบิ่งป๋าแจ๊คกินไปนำฟังเสียงจักจั่นไปนำ <laughs> มื้อนี้ป๊อแกงปลาขะแยงครับปลาขะแยง อ่าธรรมชาติใส่ เห็ดขอนขาวแล้วก็ไข่มดแดงครับโอ้ อาหารอีสานต้องข้าวเหนียวอยู่แล้ว ข้าวเหนียวก็ล้นหัดทิพย์อ่ะพี่น้องลุยก่อนเริ่มกินน้ำกันกับพี่น้องไปอีกจักรอบแน่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แซบเสยofficialนำหลายๆนะครับ มามาพี่น้องลุยน้ำกันเลยข้าวเหนียวฮ้อน แกงกับฮ้อน หอม หอมผักอีตู่ ดอกเห็ดไข่มด ถึงถึง หอมกลิ่นส้มมะขามเปียกครับ ปลาขะแยงก็แซ่บ ผ่านเลยพี่น้องคนอีสานสิฮู้ดีเมนูนี่ ปลาขะแยงน้อย ภาษาผู้ไทยบ้านป๋าแจ๊คเอิ้น ปลาสะแยง ครับ ทางอื่นเอิ้นปลาขะแยง ครับพี่น้อง นานๆเอาเมนูบ้านๆที หอมผักอีตู่ ดอกเห็ดกับหวานหวาน สุดขนาด อากาศก็ร้อน เหงื่อไหลไข่น้อย ฟังเสียงจักจั่นฮ้องพร้อม หลังบ้านเลยครับหลังเฮือนเลย ฮ้อนฮ้อนจับหัวดุเป็นโตเลย พี่น้องไทยอีสานบ้านเฮากลับมาสงกรานต์ได้กินอยู่บ่เมนูนี่ อืม นานๆเอาเมนูบ้านๆที เด็ดดวง ฮ้อนกินมาพร้อมเหงื่อไหลขย้อยไปพร้อม แม่นซ่องสำเร็จในย่านได้ เห็ดสตูห้องแอร์คือเขาอยู่ครับบัดนี้ <laughs> ซอยกดติดตามเลยด้วยครับ <laughs> ซอยเบิ่งเลย ผักขยง ได้ไข่หมดไข่เห็ดได้ได้ได้เห็ดกับไข่หมดสู้ตัวเข้าไปพร้อม ถึง มาต่อกันครับท่านผู้ชมตกใจเมื่อกี้นี่แฟดดับ <laughs> สงสัยเครื่องฮ้อน อากาศฮ้อนแล้ว เมื่อวานฝนยังตกหนาวอยู่เลย กินเบาๆแล้วกันนะครับอากาศฮ้อนแห้ง แซ่บบ่แซ่บ สูตรฮ้อนๆ อากาศก็ฮ้อน เอาจะคำใหญ่ๆนะ สู่พี่น้องกินพอเป็นพิธี เนื้อปลาก็แซ่บ ดอกเห็ดก็ไข่มด หึง ครับ ซุปน้ำผักอีตู เสียดายปลาขะแยงยามนี้มันบอกไข่พี่น้องเอ้ย แม้เป็นปลาขะแยงไข่ยามมันไข่แห้งสีแซ่บกว่านี้ โอ้ยยุงยุง ยุงกัด ดิ้นยุงกัด อีพีนี้บ่ยาวแล้วกันครับอากาศร้อนยุงหลายพร้อม เหงื่อแตกคือนุกแตกเหงื่อไหลใครน้อย น้ำเย็นข้าวหรือมีแห้งแท้ <laughs> เมนูบ้านๆครับมื้อนี้ แกง ปลาขยงใส่เห็ดขอนขาวใส่ไข่อ่ามดแดงครับใส่ไข่มดส้มบ้านผมเอิ้นมดส้มปลาสะแงงแกงใส่เห็ด อ่าเห็ดบด ภาษาบ้านผมนะแกงปลาสะแงงใส่เห็ดบดใส่ไข่มดครับอ่าในปลาผู้ไทยภาษาผู้ไทยบ้านปลาแจ็ค แกงปลาขยงใส่เห็ดขอนขาวใส่ไข่มดแดงครับอ่า เป็นอาเมนูอาหารอีสานพื้นบ้านบ้านอีหลีครับบ้านๆเลยนี่คือ เครื่องปรุงกันง่ายๆเลยเกลือน้ำปลาร้าน้ำปลาครับผงนัวประมาณนี้แหละใส่ ถ้าคนอีสานแกงกันแกงกันสินะนี่เลย แซ่บบ่แซ่บครับเฮิงเฮ็ดที่กับแซ่บอยู่พาพี่น้องกินเมนูบ้านๆมื้อนี้เอ้า ก่อนจากกันไปมื้อนี้ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องอีกจักรอบนึงครับใกล้ฮอดเป้าหมายแล้วไปให้ฮอดพัน sub พร้อมแซบเสย Official ครับไปถึงจุดหมายนำกันครับ และก็สิพยายามเฮ็ดคลิปพัฒนาคลิปต่อๆไปครับ อี พี หน้าปลาแจ็คสีหายังมาสู่กิน อี พี หน้าทีมงานไม่จมสิไปเฮ็ดกิจกรรมอยู่ใส่ครับกดติดตามไว้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเป็นกำลังใจให้ปลาแจ็คและก็แซบเสย Official ทีมงานเมจมนำหลายๆครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ กดติดตามแล้วพบพ้อกัน อี พี หน้าแน่นอนครับท่านผู้ชมกลับมาพ้อกัน อี พี หน้าครับ อี พี นี้บ๊ายบาย